แบบในตำนาน แบบที่ไม่มีใครเคยลืมเลย I wanna test the game. A กระโดด B นั่ง X ไม่มีอะไร Y ไม่มีอะไร X น่าจะเป็นการยิงนะครับ ผมรู้สึกคุ้นเคยกับตรงนี้มาก เฮ้ย ผมผมก็นึกว่า B กระโดด ผมชินกับไอ้พวกเกมมาริโอแบบเก่าอะครับ <coughs> โอเค เฮ้ย ตก ผมรู้สึกว่าเน็ตผมมันแหลก แล้วก็ตรงนี้อีกที ตรงนี้ เอ้ย บ้า บ้าที่สุดเลย โอเค ผมรู้วิธีละ อุ้ย what the heck แบบที่ผมรู้สึกหัวร้อนนะครับ I wanna test the game. What the hell? ผมรู้สึกหัวร้อนกับแบบนี้มากเลยนะครับ What the heck? โอเคนะครับ มันไม่ถึงไงคือ I'm closing your eye, shut go, no me that cry and open อีฮีฮา Open your mouth and close your eye. We are เฮ้ยเฮ้ยเกือบอีกรอบนะตรงนี้ เฮ้ย ยี่ฮีฮะผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ เฮ้ย ชึบไม่ อย่าให้มันมี air jump จัง เออรอดแล้วเหรอ อุ้ย What the heck? โอเค ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว จนผมต้องถือสิ่งนี้ว้าชามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันไม่ได้ใช้ด่านนี้ โอเค ฮิฮิตายเลย ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว Speedrun ตายได้ไงมันกบกระโดดออกด้านข้างอะสามนาทีแล้วมินผ่านไม่ได้แม้แต่ด่านหนึ่งเลย โอเค ผมต้องรีบกระโดดนะ อุ้ย คือมันก็กระโดดแล้วแหละ แต่ผมแพ้ เออ คือเน็ตมันแหลกมากเลย มันจะลองกระโดดฝั่งนี้ <coughs> ผมไม่ไหวละ มีให้ข้ามด่านอะไรพวกนี้ไหม โอเค เอ้ยจูดกดกระโดดแล้ว มันจะยี่ห้าได้ไง โอเค ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว เออ เออ แค่ด่านแรก มันยังแค่ด่านแรก ไม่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  มันโดน ห้านาทีผ่านไป เฮ้ย ปืนใหญ่ขึ้นพอดีเลยอะ ผมเกลียดปืนใหญ่ที่สุด เฮ้ย เพื่อนผมเข้ามาเล่นด้วยว่ะ ชนน ผมเห็นหมาแบบๆน่ะ เพื่อนผม เป็นหมา คือจริงๆผมให้ไอเดียเขาแหละ แล้วก็ตกตายไปพร้อมกัน game over ชนน เอ็น โอ เอ็น นี่เพื่อนผมนะครับ อื้อ มันโดนนะ อัดคลิปมาหกนาทีแล้วนะคะ ผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แต่ผมไม่แจ่มใสเลย มันยากมากๆ อ่ะ เพื่อศักดิ์ศรีของโกโจ นี่มันอะไร นาไอวิน ข้อความที่เขียนไปเพื่อเอกลักษณ์ เฮ้ย เออ มันโดนด้วยอ่ะ แค่กับพิกเซลเดียว เพื่อนเดียวเดียวมากเลย อืม นั่นแหละค่ะ ผมจะไม่เล่นละ ใกล้ถึงคำว่าไม่เล่นละ I wanna see the sun best You see that my money that just so out the sun best เฮ้ย มันเบียดผมทำไม ตกไปพร้อมเพื่อน นี่ เห็นศพเพื่อนผมเลย เฮ้ย อุ๊ย ไม่ไหวไม่ เออ ผมจะทำ อี พี สองนี้ไหมเนี่ย เล่นมาประมาณสิบนาทีแล้ว สองนาทีก็สิบนาที ตอนนี้ผมเล่นมาแปดนาทีแล้วนะครับ ยังผ่านไอ้ปืนใหญ่ไม่ได้เลย เฮ้ย คือมันไม่มีอย่างอื่นให้ทำเลยเหรอ เพื่อน ถ้าเราจะตาย เราก็ต้องตายพร้อมกัน ว่าแล้ว อะไร มันเฉียดไปนิดเดียวเองอะ ตั้งสติ ตั้งสติ โอเค ไป Speed run I wanna test the game เพื่อนผมขึ้นชั่วโมงไปด่านสามได้แล้วอะ ไม่ ไม่ ไม่มีทาง ไม่ ตั้งสติ ตั้งสติ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า สวัสดีครับ เจอกัน อี พี สองอร่อยเลยโอ้โห ยังผ่านด่านหนึ่งไม่ได้ด้วยซ้ำ ทำไมมันยากซะเหลือเกิน เออ สติตั้งสติ เออ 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 ปืนใหญ่ยังไม่ขึ้นเลย เข้าเซิร์ฟวีดีกว่าไหมเนี่ย มันแหลกมาก เซิร์ฟคนน้อยๆอะโอ้ mamma mia อู้ไม่น่าเลยตั้งสติ ตั้งสติ ตั้งสติ เพื่อบาร์เซโลนาแต่บาร์เซโลนาสติ ตั้งสติ เพื่อบาร์เซโลนา เพื่อบาร์เซโลนา เออ เออ เพื่อบาร์เซโลนา เพื่อบาร์เซโลนา ไซโยความหวังของชาติ ผมคงได้ achievement ตายร้อยกว่ารอบอะผมกดกระโดดแล้วนะ มันไม่กระโดดอะเออลำไม่ดีโทษปีโทษกองยูยูยูเฮ้ยกราบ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 ตั้งสติสมาธิสติสมาธิสติสมาธิเดบาเซโลนาแล้วทำไมเพื่อสิบสองนาทีที่ผมตายไปร้อยกว่ารอบอยากให้มันมี achievement ตายร้อยรอบจังตัวผมแตกกลางคัน ผมไม่รู้ว่าผมเล่นไปเพื่ออะไร ชีวิตเริ่มเศร้าโศก เอ่อ แป๊บนึงนะครับ ผมขอปิดไมค์ก่อน ไม่ปิดดีกว่า ผมขอจะไม่ปิด โอเค อืม ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย โอ้ my god มัมมัมมี่อ่ะ สติ สมาธิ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  สมาธิ โอเค สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ผมรอด ผมรอดแล้ว โอ้ เออเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มีจุดเซฟเหรอ ฮะ พูดว่าอะไรนะ โอเค ตั้งอย่างนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ ให้ถามจริง ถ้าไม่มีจุด safe zone ผมเกะโกรธนะ ไม่ เอาตามตรงนะมันคงจะมี safe zone โอเค วันนี้พอก่อน เดี๋ยวถ้าผมได้แล้ว เดี๋ยวผมมาอัดคลิปใหม่ สวัสดีครับ